ยวิยตัสสะสัทโธ นาเสสิรสธาเรสัตตวะโหสเนโมหปดารังอุปสันตนายจะวินาสเมนโต สัทธรรมเสนาโมอุตตมะธรรมสาสวะคตเสวตังนะโมมากติตัสสารานุภาเวนะสวัสดิโหตุสัพพะโหเม เตชวานา โปจะจะโปจนิยานาปัญจ เวนโยจะสุสิขิโต ธรรมจริยัญจายาตกานัญจะสังฆรมุตตมังตาปจบรมธรรมเมเหจิตตังยัสสนกัมปเต มานันตริกัญญมโห สามาธิเตนะสวัสดิโหตุ เยเตนะเตมายาสกตัสสะสาวกาเม เอปฏิปตาอมตังวิไกหังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตินาวิจาวิรุณิชันดาเนปะเกรตานังปณิตังเอเตนะสัจเจทัจจารังนิสินนวาสยานวายาวัตสรมหาวิโรเมตังกรมหายโส สามยวสุธารนันตังเมตังโมเสภเวเทนะเจตวะ กิตตภาคมติหาตสุธารุณวะคามปินิยาเจนจายโตทวัจนังชยตายเมภวตุเตชยมังคาราเนสัจจคันโท ชยชยคันธ วตาสาปสังฆ
ภะคะวันโตอะระหะโต สัมพุทธกังวรัง พุทธสัง อาสวะขยาวหังอนาคเตกาเล สะปริวารานิ อานัง ทีฆารตัง
โอปนารโสยะธามเนโย เตระโสอภิวาทนาเส เรอันเตอายุวันโน วิช
ลูกหลานนะครับเดินมารับน้ำมนต์เลยนะครับเดินเข้ามา
โย ธรรมจาริสุปทากินากัมมังปทากินังปทา
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ตอนนี้นะครับ พระคุณท่าน
สกุลวงศ์กมลาไสยปัญหาอะไรทุกสิ่งทุกอย่างสิย้ายลูกไปหันมานี่เอาสิเอิ้นจังใด ค่ะตามพิธีการก็ให้เอิ้นตามกฎหมายไปแน่ปู่โสมนั่น ย้านแต่เข้าเจ้ามาไล่ขาไล่
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ พญาชัยสุนทร พ่อปู่โสมพมิตรบังเกิด เปิดโลกเปิดโลกสถานของลูกหลานทั้งหมดที่ได้ทำทาน
หากปวงลูกหลานเหลนโหลน แก่ปวงลูกหลานเหลนโหลน หรือด้วยหลักเมือง องค์พระองค์ครู
ของพระมหากษัตริย์
ตั้งแต่องค์สมเด็จพ่อพระพุทธยอดฟ้า
ถึงเสด็จพ่อเจ้า
วชิระเจ้าเจ้าอยู่หัว
ด้วยเจ้าปู่โสมพมิตร
ทรงน
ทรงนำ
บ้านเมือง
พระเมตตา
ด้วยกาน้ำ
ด้วยกาน้ำ
เมตตาการ เครื่องบวงสรวง
ที่ท่านพ่อวิจิตร
ในสายสกุล ของเจ้าปู่โสมพมิตรนะครับ
โอมสักการะบูชา ปวงลุงลา สักการะบูชาเจ้าปู่สม อิติสุขโตระหังพุทโธนาจา ให้มาลายสู้นายไป อีกโรคหาโควันทิตวา เจ้าปู่โสมพมิตร วีนาศสันติ เดี๋ยวพ่อพันจะไล่ ด้วย โออาจาริยังเอหิพุทธากรมหากษัตริย์ราชา พระเจ้าเก้าทรงพระเจริญสูงสุด เดชเดชะแล้วประทูลกระหม่อมแก้ว แล้วทรงการทรงบุญบารมี ทุกพระองค์จะได้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารักษาชาติบ้านทุกตำแหน่งทุกหน้าที่ ทุกคนทุกท่านสมพระเกียรติลูกหลานเจ้าปู่สมพมิตรณบ้านจิตอธิษฐานขอพรนะครับย่ำของ9 ครั้งช้าๆ